เราจะติดตามสถานการณ์น้ำกันเพราะว่าตอนนี้นี่ก็ล่วงเลยเข้าเกือบจะสิ้นเดือนตุลาคมแล้วแต่ปรากฏว่าสถานการณ์น้ำในตั้งแต่ไล่ลงมาเลยจากภาคเหนือลงมาภาคกลางนี่
ใช่ ค่ะ ทั้งเหนือทั้งอีสานด้วยนะคะทั้งสองภาคเลย
ยัง ใช่ฮะยังคงมีความน่าเป็นห่วงอีสานนี่ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบหลายจังหวัดน้ำยังท่วมในแบบที่เอายังต้องติดตามเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วบางส่วนตอนนี้เนี่ยนะคะสถานการณ์น่าห่วงเพราะว่าพอน้ำมันขังนานเนี่ยน้ำมันเน่านะคะแล้วก็เป็นแหล่งบ่อเกิดของบรรดาโรคต่างๆที่ตามมาเราจะได้ยินข่าวนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยงูเรียกว่าเจอกันชุกชุมมากนะคะรวมถึงสัตว์เลื้อยคลานนะคะโรคที่ตามมาก็คือโรคฉี่หนูวันนี้มีรายงานเข้ามาด้วยนะคะว่ามีคนที่เป็นโรคฉี่หนูกันเยอะขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องตรวจสอบกันหน่อยนะคะการจราจรการสัญจรของชาวบ้านก็ลำบากนะคะบางพื้นที่เนี่ยชาวบ้านบอกว่าเรียกว่าค้างอยู่อย่างนั้นมาเป็นเดือนแล้ว
ครับ ใช่ อืม อ๋อใช่ครับ ครับ เป็นเดือนแล้วนะครับจะเข้าออกจากทางหมู่บ้านก็ลำบากแล้วยิ่งสถานการณ์น้ำในเขื่อนต่างๆที่รองรับมาอย่างยาวนานต่อเนื่องเนี่ยนะฮะจำเป็นที่ว่าจะต้องมีการระบายน้ำออกก็ทำให้ชาวบ้านอาจจะได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพวกใต้เขื่อนลงมาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนกรุงเทพเองเราก็ยังห่วงอยู่นะคะเพราะว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยเวลาเขาบอกจะสังเกตเนี่ยคือกรุงเทพเนี่ยถ้าฝนตกลงมาน้ำท่วมหลายร้อยมิลลิเมตรเนี่ยยังไม่น่าห่วงนะคะ
เพราะว่าระบายได้ หนึ่งถึงสอง วันก็ระบายแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำเหนือ
ใช่ ใช่ค่ะ
บวกกับน้ำทะเลหนุนต่างๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูทางภาคอีสานเพราะว่ามีผลกระทบจากการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ที่เกินลำน้ำนั้นจะรองรับได้เข้าสู่วันที่สิบแล้วนะครับส่งผลให้สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดขอนแก่นยังไม่พ้นวิกฤตเลยระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นและก็ขยายวงกว้างด้วยในขณะที่ชาวบ้านรอบนอกบางส่วนก็ไม่ยอมให้น้ำท่วมนั้นทำท่วมอยู่ฝ่ายเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ทำให้ตอนนี้นะครับแผนป้องกันน้ำท่วมเขตเศรษฐกิจชั้นในตัวเมืองขอนแก่นเนี่ยได้รับผลกระทบเดี๋ยวเราติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่ขอนแก่นจากคุณธินกรวีระพลศิลป์ครับ
ครับพดินครับผนังดินกั้นน้ำบ้านหนองหินตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นจุดนี้นะครับเพิ่งขาดเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับทำให้กระแสน้ำไหลเชี่ยวทะลักเข้าท่วมแนวป้องกันอย่างที่เห็นนี้แหละครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าผนังไม่ได้ ถูกน้ำกัดเซาะขาดเองตามธรรมชาติครับ นอกจากต้องบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนอุบลรัตน์เพื่อให้เกิดความสมดุลให้ประชาชนทั้งสองส่วนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดอย่างเท่าเทียมกันแล้วนะครับคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำจังหวัดขอนแก่นยังต้องเผชิญปัญหามวลชนรอบนอกบางส่วนที่ไม่ยอมให้น้ำท่วมพวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวครับเพื่อป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในของตัวเมืองขอนแก่นเจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าผนังดินที่เสริมไว้อย่างแข็งแรงบริเวณจุดนี้ถูกชาวบ้านที่เข้ามาทำละถูกชาวบ้านเข้ามาทำลายครับแม้ชาวบ้านจะพยายามบอกว่าถูกน้ำกัดเซาะพังทลายตามธรรมชาติก็ตามครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ลงพื้นที่พยายามขอความร่วมมือให้เจ้าที่ปิดท่อลอดคลองลอดถนนแต่ชาวบ้านบางจุดก็ไม่ยินยอมซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำจังหวัดขอนแก่นก็ได้ประชุมประเมินสถานการณ์ครับเพื่อหามาตรการรับมือน้ำบางส่วนที่เล็ดลอดเข้าแนวป้องกันครับ และผลจากการที่ระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ครับที่เกินความสามารถที่ลำน้ำพองจะรับได้เข้าสู่วันที่สิบขณะที่การระบายน้ำออกยังทำได้น้อยกว่าน้ำที่ไหลเข้าพื้นที่ทำให้หมู่บ้านต่างๆริมแม่น้ำพองยังมีระดับน้ำที่สูงขึ้นและขยายวงกว้างออกไปครับโดยเฉพาะตลอดสามวันที่ผ่านมาน้ำเพิ่มระดับเร็วครับจุดนี้เองก็คือบ้านบึงสว่างตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองขอนแก่นครับมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวทีเดียวครับทำให้ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากครับโดยน้ำเข้าท่วมบ้านเกือบทั้งหมดไม่มีพื้นที่ให้วัวควายอยู่บางครอบครัวต้องขนย้ายไปไว้ยังต่างอำเภอแต่ณตอนนี้ครับระดับน้ำยังสูงน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรครับ เป็นไงเนี่ย
โอ้ย มันก็ไปทางใดบ่ได้เนาะ
ครับ
ไปหวนหวยสันตัว <laughs> ย่างอยู่ชาตินั่นแล้ว
ครับ
ย่างไปเบิ่งกันอยู่ชาตินั่นล่ะผู้นั่นท่วมผู้นี้ท่วมบ่นั่นแหล้ว
ครับ
ไปเบิ่งกันอยู่ซั่นล่ะ
ครับ
<laughs> พองยากน้ำผู้ป่วย
การใช้ชีวิตก็ลำบากไหมครับเดี๋ยวนี้
ลำบาก
ครับ ครับ
ไปไสก็บ่ได้อยากไปเห็นไสก็บ่ได้ไปเห็น
ครับ
แต่คอกงัวนี่ก็ไปได้ไปได้มือก้อนนั่นล่ะ
ครับ
เท่าเดียวนี่บ่ทันได้ไปใกล้ได้
ครับ
มันมันเลิกกับไปยากเนาะ
ครับ
กันจังออกไปทางนี้จังซี่น้ำก็น้ำไหลแห้งก็ย่านย่านล่มย่านไปน้ำน้ำ
ครับ
ก็บ่ไป
ครับ ส่วนเจ้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวายยังคงทยอยเสริมผนังดินกั้นน้ำในพื้นที่ตำบลบึงเนียมตลอดความยาวเกือบสิบกิโลเมตรครับ ถือเป็นอีกหนึ่งแนวป้องกันน้ำป้องกันไม่ให้น้ำไหลทะลักเข้าพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในครับโดยเจ้าหน้าที่ประเมินว่าน้ำจะเพิ่มสูงอีกราวสามสิบเซนติเมตรจึงเสริมผนังดินกั้นน้ำห้าสิบเซนติเมตรครับแต่ก็เตรียมพร้อมรถแบ็คโฮไว้เสริมผนังเพิ่มตามระดับน้ำที่สูงขึ้นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ตอนนี้ระดับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังเกินระดับควบคุมด้านบนอยู่เกือบสี่เมตรทีเดียวครับซึ่งจากปริมาณน้ำที่มากขนาดนี้เองทำให้ทางเขื่อนต้องเร่งระบายน้ำออกเกินกว่าที่ลำน้ำพองจะรับได้ไปอีกราวหนึ่งสัปดาห์ครับคุณวรรณสิริคุณธีรวัฒน์ครับ
ค่ะ